สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับผมนะ JJOK นะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่เกม One Punch Man the Strongest Mobile และแล้ววันนี้นะครับนะผมก็จะมารีวิวทัตสึมากินะครับผมนะก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย ก็มารีวิวอันดับกันนะครับผมผมก็อยู่อันดับที่หกร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะ ผมก็เป็นสายฟรีนะครับนะอยู่ที่เซิร์ฟสามร้อยสามสิบหกนะครับนะสายฟรีจริงๆนะครับนะผมก็ไม่ได้มีประวัติการเติมเกมอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับนะก็ทัตสึมากิก็มีพลังรวมอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นะฮะ แล้วผมก็ได้อัพเป็นสามดาวนะครับนะสองดาวม่วงนะครับ นะครับนะแต่ผมก็ใส่เป็นแผ่นนะครับนะ เป็นแผ่นทารุณนะครับนะเลเวลสี่นะครับผมส่วนเซตอุปกรณ์นะครับผมนะก็ไอเทมเฉพาะสองดาวตาเฉพาะสองดาวนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับผมนะผมก็จะเน้นเป็นความเร็วสามชิ้นอัตรา critical หนึ่งชิ้นนะผมก็เป็นโจมตีโจมตีหมดครับนะโจมตีสองแถวครับ speed หนึ่งแถวค่าพลังก็ตามนี้นะครับนะผมขอไม่พูดนะครับนะคือผมติดอ่างนะครับนะขอโทษด้วยนะครับ ก็ครับนะผมก็จะไปทำการเอ่อต่อสู้กับคนในกิลด์กันนะครับ ผมก็ขอโทษนะครับโทรศัพท์ผมอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็ผมก็จะหาพลังที่ใกล้ๆผมนะครับนะก็เจอแล้วนะครับนะพลังหนึ่งล้านเก้าแสนกว่านะครับนะก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยนะครับผมก็มาแล้วครับผมนะจังหวะนี้ยังไงครับผมฝั่งผมเปิดก่อนครับสามตัวเอาละครับเด็กของผมนะครับผมเข้าไปรัวแขนอรมาดมานะครับผมนะแบบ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 แบมสองแสนห้าหมื่น damage ครับผมจังหวะนี้ขอทำงานครับผมมาแล้วเป speed ความเร็วมาให้กับทัตสึมากิมาแล้วครับฟูยุไคโลเกเต็ดมาแล้วครับผมนะจังหวะนี้ แล้วโอ้โห สองล้านสี่แสน damage แรงมากครับผมโอ้โหจังหวะนี้ตอมไม่คิดซึมมาปราดปราดปราดแด้แตกเกือบหมดนะครับผมโอ้โหเหลือด้วงตัวเดียวนะครับผมจังหวะนี้แทงท็อปของผมก็มาทูๆไทยๆครับแบมแบมหนึ่งแสนสี่หมื่น damage แล้วก็โดนบอลทองผมปิดงานไป ชนะครับผมตอนนี้ โอเคนะครับนะก็เจอกันแล้วครับนะชื่อว่าคุณใจนะครับผมนะก็ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วครับแล้วก็ลุยกันเลยครับผมรออะไรวะ ก็ผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมคลิปเมื่อกี้นะครับเสียงมันไม่ตรงกับภาพนะครับเสียงดีเลยครับผมผมก็จะถ่ายคลิปใหม่อีกรอบนึงครับผมผมแถมให้อีกคลิปนึงนะครับสาว หวัดดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็อยู่กับเกม One Punch Man the Strongest Mobile ทุย โอเคครับผมนะ ผมก็จะมารีวิวทัตสึมากิครับผมนะ แล้วโดยนะครับนะผมจะเอามูเมงไรเดอร์นะครับผมมา buff ความเร็วให้กับทัตสึมากิ และนี่คือโฉมหน้าของผู้แข่งของเรากันกันนะครับผมนะ ก็เป็นเพื่อนของผมเองนะครับผมนะ ชื่อว่าเออเออเบนไก่เจออนนะครับผมนะ ก็คนนี้ครับเป็นคนที่ใช้ทัตสึมากิได้สุดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมนะ ก็ถ้า เอ่อพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยครับผมนะ โอเคเริ่มเลย มาแล้วครับผมนะจังหวะนี้นะครับผม จักรพรรดิเด็กของผมนะครับผมได้เปิดกระหน่ำไปครับผมนะหรือรัวแขนละหมาดไปครับผมมาครับแบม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 ไปสามแสน damage นะครับผมเอาละครับติดคอมาแล้วครับผมมูเมงไรเดอร์ buff กระหน่ำให้กับทัตสึมากิมาแล้วครับผมนะฟูยุไคโลเกเต็ดมาแล้วครับแบม ขี้เลยครับผมนะจังหวะนี้ยังไงครับผมแล้วก็มูเมงไรเดอร์ของเขาก็โดนฟอสชิลผมเด้งไปเด้งไปอีกรอบหนึ่งครับผมนะแล้วก็อะตอมิคิซึมมาไปเถอะปิดงานเบรอ้าวไม่ปิดงั้นบอลทองครับครับนะก็ปล่อย ulti ไปครับผมเบ้มแล้วก็ตอมิกก็ปาดไปหนึ่งทีครับผมนะเพื่อปิดงาน โอเคกันนะครับนะแล้วก็จะมาเปลี่ยนมูเมงไรเดอร์นะครับผมนะเป็นหน้ากากวานุครับนะว่าเราจะสู้เขาได้ไหมครับนะ ก็มาแล้วครับนะจังหวะนี้ครับนะจักรพรรดิเด็กของผมนะครับเปิดด้วยรัวแขนอลมาดไปครับผมนะเบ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 ติด stun นะครับผมนะสามแสน damage นะครับผมนะใส่มูเมงไรเดอร์แล้วทัตสึมากิของเขาครับผมนะมาครับ speed เร็วกว่าผมแน่นอนครับบอกแล้ว แบมหนึ่งล้าน damage นะผมนะโอ้โหเลขกลมๆสวยๆจังหวะนี้ฟอร์ชิลได้ทำงานของผมแล้วครับแล้วเรามาแล้วครับแล้วซึ่งเมื่อกี้ของผม เละเป็นขี้ล้านเจ็ดโอ้โหไม่เละครับผมนะคอยดูครับวัคซีนแมน combo กันโคตรโหดนะครับผมนะโอ้โหดูครับจะตายกันหมดแล้วครับผมนะจังหวะนี้นะครับแทงทอปาเตอร์มาลูดมาสองแสนกว่า damage ลวดๆไปครับจังหวะนี้แล้วยุงก็โดน เออเก็บงานไปด้วยฟอสชิวของผมนะครับผมนะแล้วก็มาแล้วครับผมนะจักรพรรดิเด็กรัวแขนนมาดไปกี่ damage แปดหมื่น damage ผมมาถือว่าเบามากๆเลยครับผมนะจังหวะนี้เพราะว่าไม่ใช่สายที่สาย damage ของผมนะแต่มาครับฟูยุไคครับมาเบ เบม สี่แสน damage โอ้โหล่วงไปสองเกือบตายผมนะแล้วมาแล้วครับเบมอีกรอบนึงครับมาเบ ม เละเป็นขี้แม่ไม่โอ้เอาเรียบร้อยครับผมนะ ก็โคตรมันเลยครับผมนะผมบอกเลยนะครับว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ มันมากๆเลยนะครับ
โอ้โห จบไปแล้วนะครับผมนะ ก็ได้เห็นความโกงของทัตสึมากินะครับนะ ผมบอกเลยนะครับนะว่าถ้าปู่บอมเข้ามาเนี่ยจะเป็นตัวอะไรที่โหดมากๆ ก็นะครับนะก็เออผมก็พูดได้แค่ก็นะครับนะ <laughs> ก็ถ้าชอบกดไลค์ก็ใช่กดแชร์นะครับผมนะกด subscribe ผมด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยนะ ตัดตีเตือน <laughs> ตีเตือนผมด้วยนะครับนะ ก็ก็ถ้าชอบมากๆก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไปละจุ๊บๆ